เชฟหนีเที่ยวสวัสดีครับทุกๆคน นี้วันนี้เชฟหนีเที่ยวจะพาไปที่ วัดป่าภูทับเบิกนะครับ วัดป่าภูทับเบิกตั้งอยู่ บนเขาภูทับเบิกนะครับ เป็นวัดป่าที่ร่มรื่นนะครับ สวยงามมากนะครับ บรรยากาศร่มรื่นสวยงาม ต้นไม้กอไผ่ ระหว่างทางเดินไปที่วัดนะครับ ระหว่างทางเดินก็จะมีสัตว์ในวรรณคดีต่างๆนะครับ สวยๆให้เราได้ถ่ายรูปถ่ายภาพกันเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ สัตว์ในวรรณคดีนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ จะมีเจดีย์สีทองตั้งตระหง่านนะครับ ถ้าเรามองมาจากภูทับเบิก จะเจอเจดีย์องค์นี้ตั้งตระหง่านที่วัดป่าภูทับเบิกแห่งนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วเราก็เข้ามากราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของวัดป่าภูทับเบิกนะครับ ภายในอุโบสถเต็มไปด้วยสีทองเหลืองอร่ามสวยงามน่าศรัทธายิ่งนักนะครับ ตกแต่งเป็นสีทองโทนสีทองโบสถ์สวยงามเก่าแก่นะครับ บรรยากาศช่างน่าศรัทธาอะไรเช่นนี้นะครับ กราบไหว้สักการะบูชาขอพรให้ลูกหลานเดินทางไปกับ อย่างปลอดภัยมีความสุขนะครับ สาธุนะครับทุกคน